สวัสดีค่ะ พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวีธานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยดิฉันจะรับหน้าที่ในทุกวันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือน ซึ่งรายการของเราออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง เอ็น NURADIO อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ในวันนี้รายการของเราก็ยังอยู่ในหัวข้อ Common Western Superstitions หรือความเชื่อเรื่องโชคลางของชาวตะวันตกกันต่อนะคะ โดย Superstition นี้ก็คือหมายความถึงความเชื่อในเรื่องโชคลางหรือเรื่องเหนือธรรมชาติ ในรายการครั้งก่อนนะคะ เราได้นำเสนอ Bad Luck Superstition หรือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลางร้ายกันไปแล้ว ในวันนี้ก็เลยขอนำเสนอ Good Luck Superstition หรือว่าลางดี ซึ่งก็คือความเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาจากสถานการณ์หรือว่าการกระทำบางอย่างค่ะ ดังนั้นในวันนี้ดิฉันก็เลยตั้งใจเปิดรายการด้วยเพลง Fingers Crossed โดย Lauren Spencer Smith และ Fingers Crossed ที่เป็นชื่อเพลงนี้ก็คือหนึ่งในความเชื่อเรื่องโชคลางที่นำมาซึ่งความโชคดีที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่ม Good Luck Superstition อย่างแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า crossing your fingers bring good luck ความเชื่อที่ว่าการไขว้นิ้วนำมาซึ่งโชคดี crossing your fingers หรือ fingers crossed ก็คือการไขว้นิ้วนะคะ ก็คือเป็นการไขว้นิ้วชี้และนิ้วกลางเข้าไว้ด้วยกัน จะเป็นมือไหนก็ได้นะคะ เมื่อใช้สองนิ้วไขว้เข้าไว้ด้วยกัน fingers ใน fingers crossed หรือว่า crossing your fingers fingers ก็เลยต้องอยู่ในรูปพหูพจน์หรือว่าเติม s เสมอนั่นเอง เพราะเป็นการใช้สองนิ้ว การไขว้นิ้วนี้เป็นสัญลักษณ์มือที่รับรู้กันโดยทั่วทั่วไปนะคะ ว่าเป็นการแสดงความปรารถนาให้บังเกิดความโชคดี เป็นการขอพรให้เกิดโชคดีตามมา ท่าทางแบบนี้เรามักจะพบเห็นกันอยู่บ่อยครั้งจนเป็นเรื่องธรรมดา แต่อันที่จริงแล้วมันมีที่มาที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าการไขว้นิ้วแบบนี้เป็นการไขว้ในลักษณะของไม้กางเขน ซึ่งชาวคริสต์ใช้เพื่อเป็นการแก้เคล็ด โดยเฉพาะเป็นการย้อนรอยตอบโต้ให้กลับจากโชคร้าย ให้กลายเป็นโชคดี รูปไม้กางเขนจึงถูกจำลองแบบด้วยท่าทางไขว้นิ้ว เชื่อกันว่าการไขว้นิ้วนี้คือการย้ำเตือนไม่ให้หลงลืมว่า องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่บาป เพื่อมนุษย์ด้วยการถูกตรึงบนไม้กางเขนจนสิ้นพระชนม์ เมื่อใดที่มนุษย์ปรารถนาขอให้พลังแห่งพระคริสต์บังเกิดเพื่อปกป้องคุ้มครองตน หรือปรารถนาให้ความต้องการใดๆสมหวังดังใจหมาย ก็ให้ใช้การไขว้นิ้ว เพื่ออ้อนวอนพระเป็นเจ้าไว้ก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษก็เลยมีสำนวน keep one's fingers crossed keep one fingers crossed ซึ่งเป็นสำนวนที่ใช้อวยพรให้ใครสักคน เพื่อให้สิ่งที่เขาคนนั้นคาดหวังไว้เป็นจริงดังคาดนะคะ ซึ่งก็มีความหมายเดียวกับ good luck หรือว่าขอให้โชคดีนั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น He will take the final exam tomorrow. I will keep my fingers crossed for him. He will take the ex- final exam tomorrow. พรุ่งนี้เขาจะมีสอบวิชาสุดท้ายแล้วล่ะ I will keep my fingers crossed for him. ฉันหวังว่าเขาจะโชคดีนะ ฉันหรือว่าฉันจะเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้เขาโชคดีนะ I will keep my fingers crossed for him. อีกประโยคนึงนะคะ I hope you win the race this Saturday. I'm keeping my fingers crossed for you. ฉันหวังว่าเธอจะชนะการแข่งขันวันเสาร์นี้นะ ขอให้โชคดีล่ะ เอาใจช่วยนะ I'm keeping my fingers crossed for you. หรือถ้ามีเพื่อนมาพูดว่า I'm trying out for a play. I'm trying out for a play. ฉันจะไปคัดตัวเพื่อเล่นละคร แล้วก็ตอบไปว่า Keep your fingers crossed. Keep your fingers crossed. ขอให้โชคดีนะ ก็เป็นคำอวยพรที่เรามักจะได้ยินนะคะ หรือเห็นการทำท่าไขว้นิ้วอยู่โดยทั่วไป และ good luck superstition แบบอย่างที่สองก็คือ finding a horseshoe finding a horseshoe ก็คือการพบเกือกม้าถือว่าเป็นโชคดี horseshoe ก็คือเกือกม้านั่นเอง โดยเฉพาะถ้าหากพบตอนที่ปลายเกือกม้านั้นหันมาทางผู้ที่พบด้วยแล้วก็จะโชคดียิ่งขึ้นไปอีก ว่ากันว่าหากผู้ใดพบเกือกม้าให้หยิบขึ้นมาด้วยมือขวา ถ่มน้ำลายลงไปที่ปลายเกือกม้าด้านหนึ่ง อธิษฐานแล้วก็โยนเกือกม้าข้ามไหล่ซ้ายแล้วก็ทิ้งเกือกม้าไว้ตรงนั้นนั่นเอง หรือบางคนก็อาจจะนำเกือกม้าไปแขวนไว้ที่ประตูทางเข้าบ้าน โดยให้ปลายเกือกม้าหันลงพื้นเพื่อความโชคดีของคนในบ้าน นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่ออีกด้วยว่าจำนวนตะปูที่ยังตอกติดอยู่กับเกือกม้าที่พบนั้นน่ะบ่งบอกถึงจำนวนปีของความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคนที่พบเกือกม้านั้น ความเชื่อในเรื่อง good luck superstition แบบที่สามนะคะ ก็คือ finding a four leaf clover finding a clover leaf clover เชื่อว่าหลายๆคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าการพบใบ clover leaf สี่แฉกนะคะ จะทำให้คุณโชคดี หรือว่าการได้ครอบครองใบ clover leaf สี่แฉกจะทำให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนั่นเอง ใบ clover หรือว่า clover leaf เชื่อกันว่าเป็นใบไม้แห่งความโชคดี เพราะว่าปกติแล้วใบของต้น clover โดยทั่วไปจะมีเพียงสามใบหรือว่าสามแฉก ซึ่งว่ากันว่าในต้น clover หนึ่งหมื่น ต้นจะพบใบ clover สี่แฉกได้เพียงต้นเดียวเท่านั้น โอกาสพบใบ clover สี่แฉกที่สมบูรณ์จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก หากใครสามารถพบเจอหรือว่ามีไว้ในครอบครอง เชื่อกันว่าผู้นั้นจะโชคดีมากๆ เพราะว่าในชีวิตคนเหล่านั้นก็อาจจะพบเจอใบ clover สี่แฉกนี้ได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นเอง ใบ clover สี่แฉกนั้น เชื่อกันว่าสามารถให้โชคดีได้ถึง สี่ ประการ โดยหากผู้ใดมีไว้ครอบครองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะเดินทางไปที่ใดก็จะพบเจอแต่ความโชคดีตลอดไป ซึ่งใบ clover สี่แฉกในในแต่ละแฉกก็จะมีความหมายที่ต่างกันไปนะคะ แฉกแรกก็คือ hope หรือว่าความหวัง แฉกที่สองก็คือ faith หรือความเชื่อมั่นและศรัทธา แฉกที่สามก็คือ love หรือว่าความรัก และแฉกสุดท้ายก็คือ luck ซึ่งก็คือโชคดีนั่นเองค่ะ ความเชื่อเรื่องใบ clover นั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่มีหลักฐานบ่งบอกแน่ชัดนะคะ แต่ได้มีการค้นพบบันทึก ซึ่งก็บันทึกไว้ในช่วงยุคกลางของยุโรปในประมาณช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งกล่าวไว้ว่าเป็นเครื่องหมายโชคลางที่แสดงถึงความโชคดีของชาวเคลต์ ซึ่งเป็นชนชาติดั้งเดิมในแคว้นเวลส์ หรือชนชาติดั้งเดิมของประเทศอังกฤษในปัจจุบัน ความเชื่อนี้ส่งต่อจากเวลส์มาถึงประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งมีนักบุญคนสำคัญที่ชื่อว่าเซนต์แพทริก ชาวไอริชเชื่อว่านักบุญแพทริกท่านนี้สามารถชุบชีวิตคนที่ตายให้ฟื้นคืนชีพได้ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถขับไล่งูทุกประเภทให้ออกไปจากแผ่นดินไอร์แลนด์ และชาวไอริชก็ยังมีความเชื่อกันว่าอีกว่านักบุญแพทริกเป็นผู้ที่นำเอาใบ clover นี้ ซึ่งเป็นพืชที่อยู่ขึ้นอยู่ทั่วไปตามท้องทุ่งของไอร์แลนด์มาใช้ในการสอนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ในช่วงที่ไอร์แลนด์ถูกอังกฤษเข้ายึดครอง ได้มีการสั่งห้ามชาวไอริชพูดภาษาของตนเอง และห้ามนับถือศาสนานิกายคาทอลิก ชาวไอริชก็ได้ใช้ใบ clover นี้เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความรักชาติอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองปัจจุบันต้น clover ซึ่งชาวไอร์แลนด์เรียกว่าต้นแซมล็อก ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศไอร์แลนด์ และสัญลักษณ์ของเป็นสัญลักษณ์ของวันชาติไอร์แลนด์หรือวันนักบุญแพทริกหรือว่า Saint Patrick's Day ที่จัดขึ้นในทุกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันเสียชีวิตของนักบุญแพทริก ซึ่งก็จะมีการสวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวพร้อมสัญลักษณ์ใบ clover เพื่อแสดงพลังแห่งความเป็นชนชาติเดียวกัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักบุญแพทริกในฐานะที่เป็นผู้สอนศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองชาวไอริชในขณะนั้นด้วย ฟิลิป เปาลิงได้เขียนถึงความเชื่อเกี่ยวกับใบ clover ไว้ด้วยว่า หากพบใบ clover สี่แฉกก็เป็นความหมายว่าจะได้พบรักแท้ และในวันเดียวกันนั้น ถ้ามอบใบ clover leaf สี่แฉกนี้ให้กับใครก็จะได้พบกับความโชคดีแบบไม่คาดคิด แม้ในยามสงคราม หากนับนักรบประดับใบ clover สี่แฉกนี้ไว้บนปกเสื้อ ก็จะทำให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยได้ ทุกวันนี้ความเชื่อเกี่ยวกับใบ clover ใบไม้แห่งความโชคดีไม่ได้มีความเชื่ออยู่แค่บางกลุ่มนะคะ แต่ได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรปแล้ว ปัจจุบันก็ได้มีการนำใบ clover สี่แฉกนี้มาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ เช่น เป็นจี้ห้อยคอ เป็นสร้อยข้อมือ แหวน หรือว่าต่างหูเป็นต้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์หรือตัวแทนของความโชคดี แม้กระทั่งงานแต่งงานก็ยังมีการใช้ใบ clover มาทำเป็นของชำร่วยอีกด้วย แล้วเราก็มาถึง Good luck superstition แบบที่สี่นะคะ นั่นก็คือ saying God bless you when someone sneezes หลายๆคนอาจจะเคยจามต่อหน้าเพื่อนชาวฝรั่งกันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มักจะพูดตอบมาว่า bless you ก็คือ saying God bless you หรือว่า bless you when someone sneezes sneeze ก็คือการจามนั่นเองค่ะ แล้วมักจะได้ยินเมื่อไหร่ที่เราจามแล้วเรามักจะได้ยินเพื่อนฝรั่งพูดว่า bless you กับเราอยู่เสมอ วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าทำไมก็ถึงต้องพูดว่า bless you เมื่อเราได้ยินใครจามด้วย ก็มีทฤษฎีสองสามข้อนะคะ ที่เกี่ยวกับสาเหตุที่ใช้วลีนี้ ทฤษฎีหนึ่งหนึ่งนั่นก็คือการใช้ bless you นี้เริ่มต้นในช่วงเวลาในสมัยโบราณในสมัยที่มีกาฬโรคระบาดไปทั่วยุโรป ในเวลานั้นการจามถือเป็นอาการแรกของโรคกาฬโรคนี้ ผู้คนก็มักจะพูดว่าขอพระเจ้าอวยพรคุณกับคนที่จาม ด้วยความหวังว่าพระเจ้าจะทรงคุ้มครองให้พวกเขาพ้นไปจากโรคร้ายนั้น อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือในสมัยโบราณนั้นมีความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาอยู่มาก พวกเขามีความเชื่อกันว่าการจามนั้นมีสาเหตุมาจากผีสางที่อยู่ภายใน เวลาจามวิญญาณของเราจะออกจากร่างกายไปทางจมูก เมื่อคุณจามหัวใจของคุณจะหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่ง การพูดว่า God bless you เป็นวิธีอวยพรให้บุคคลนั้นมีสุขภาพดีและก็อายุยืนยาว ดังนั้นเวลาเจอใครจามแล้วไม่อยากให้วิญญาณร้ายออกจากตัวเขาเราต้องพูดว่า bless you ซึ่งมีคำเต็มมาจากคำว่า God bless you นั่นเองนะคะ พูดเต็มๆคือ God bless you ในปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันนั้นก็จะพูดสั้นๆเพียงแค่ว่า bless you มาจนถึงในสมัยนี้นะคะ ความหมายก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่ได้ถึงขนาดในการขจัดปัดเป่าไล่วิญญาณร้ายนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้คนที่จามก็จะหมายถึงว่าเป็นหวัดหรือสุขภาพไม่ดี การพูด bless you ก็เป็นก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าหายไวๆนะจ๊ะ หรือว่าบุญรักษาถ้าเป็นผู้ใหญ่พูดกับเรานะคะ ก็คือเป็นการอวยพรส่งกำลังใจให้ความปรารถนาดีให้หายดีนั่นเองนะคะ และในความเชื่อสิ่งสุดท้ายที่นำเสนอในวันนี้นะคะของ Good Luck Superstition ก็คือ tossing spilled salt over your shoulder ก็คือการโยนเกลือที่หกข้ามไหล่เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็นำมาซึ่งโชคดีนะคะ toss ก็คือการโยน สิ่งของต่างๆ โยนเบาๆแบบไม่ตั้งใจนะคะ Spilled salt spill ก็คือหกนั่นเอง spill salt ก็คือเกลือที่หก หากใครชอบดูรายการทำอาหารของต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะเคยได้เห็นเชฟในรายการโยนเกลือข้ามไหล่ในขณะที่ทำอาหาร สาเหตุของการกระทำนี้ก็เนื่องมาจากว่าในสมัยโบราณเกลือเชื่อว่าเป็นโภคภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง ในสมัยโรมันเกลือเคยถูกใช้เป็นสิ่งของแลกเปลี่ยนแทนเงินกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเกิดหากมีการทำเกลือหก ก็จะทำให้ผู้นั้นโชคร้าย ถือเป็นว่าเป็นเรื่องโชคร้ายทีเดียวทำเกลือที่แสนแพงหก ดังนั้นก็เลยมีความเชื่อในการที่จะปัดเป่าความโชคร้ายนั้นด้วยการ ถ้าเราทำเกลือหกก็ให้โยนเกลือข้ามไหล่ซ้าย เพื่อที่จะให้เกลือนั้นโดนหน้าปีศาจ ถือเป็นการขจัดปัดเป่าวิญญาณร้ายอันจะนำมาซึ่งความโชคร้ายนั่นเอง สาเหตุที่โยนข้ามไหล่ซ้ายก็เพราะว่าชาวตะวันตกเชื่อว่าปีศาจหรือว่า devil จะนั่งอยู่ทางไหล่ซ้าย ส่วนนางคว้านางฟ้าหรือว่า angel จะอยู่ทางด้านไหล่ขวาของเรา และนอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อที่ว่าเกลือเป็นสิ่งที่สามารถปกป้องวิญญาณชั่วร้ายได้ การโยนเกลือข้ามไหล่ดังกล่าวก็เลยเป็นการขจัดปัดเป่าวิญญาณร้ายที่จ้องจะนำโชคร้ายมาสู่บุคคลนั้น แล้วก็นำมาซึ่งความโชคดีในชีวิตนั่นเองนะคะ ค่ะ เก็บความรู้เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องโชคลางชาวตะวันตก ซึ่งล้วนเป็น Good Luck Superstition ที่นำเสนอในวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ บางความเชื่อก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่บางความเชื่อก็ไม่ต่างไปจากความเชื่อของไทยเราเลยนะคะ และนอกจากจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมความเชื่อของชาวตะวันตก ได้เก็บความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เราก็ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วย และในวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว พบกับรายการของเราได้ในทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และทาง YouTube ที่ช่อง เอ็น ยู Radio อีกช่องทางหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ